สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายจักรกฤษเจริญพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีพงันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอ best นะครับซึ่งได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ โอ เบก Award นะครับเป็นรางวัลชนะเลิศผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ โดยสาเหตุที่เลือก นวัตกรรมตัวนี้มาทำเนี่ยเพราะว่า โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีนักเรียนเนี่ยที่นับถือทั้งศาสนาพุทธและก็มุสลิม นักเรียนของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับซึ่งมีทั้งพุทธและมุสลิม อัตราส่วนเนี่ยศาสนาพุทธอาจจะน้อยกว่าส่วนคุณครูเนี่ยก็ประกอบด้วยครูที่นับถือทั้งศาสนาพุทธและมุสลิมเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยจึงเล็งเห็นว่าการที่จะอยู่ร่วมกันโดยสันติสุขเนี่ย จะต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วน จึงเกิดเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้น
อืม
นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยชื่อว่าการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมบูรณาการเทคโนโลยีที่มุ่งคุณภาพผู้เรียนในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยใช้รูปแบบโรงเรียนแห่งสันติสุข นวัตนวัตกรรมตัวนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ใช้กระบวนการง่ายๆนะครับนั่นก็คือทฤษฎีระบบ มีขั้น Input Process และก็ Outcome นะครับในส่วนของขั้น Input เนี่ย เราจะประกอบไปด้วยตัวผู้บริหารนะครับซึ่งเป็นผู้ที่จะต้องนำเอาเดี๋ยวผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า Input เนี่ยจะมีอยู่ห้าส่วนก็คือผู้บริหารผู้เรียนครูผู้นำศาสนาผู้ปกครองซึ่งทั้งห้าส่วนนี้เรามีการบูรณาการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับในส่วนของผู้บริหารเนี่ยผู้บริหารจะต้อง นำเอาเทคโนโลยีที่สามารถพัฒนาการจัดการในการสอนของครูเข้ามาในสถานศึกษาเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปภอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้นะครับส่วนของตัวผู้เรียนเนี่ยเราจะให้ผู้เรียนเนี่ยได้ศึกษาได้ใช้เทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบนะครับหมายถึงว่าทั้งเรื่องของสื่อของนวัตกรรมของ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะได้ใช้เทคโนโลยีตัวครูก็เช่นกันครูเนี่ยเราจะ พยายามให้ครูดึงเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เป็นสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น คิวเวอร์ หรือ สื่อที่ใช้กับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะครับ ในส่วนของผู้นำศาสนากับผู้ปกครองเนี่ยอันนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่บอกว่าใช้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเบื้องต้นนะครับนั่นก็คือ Facebook กับ ไลน์ ซึ่งเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับผู้ปกครองได้ทราบนะครับ ต่อมาเนี่ยในในส่วนของขั้นกระบวนการหรือว่า process นะครับขั้นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยภาวะผู้นำเชิงพหุวัฒนธรรมการมีส่วน ส่วนร่วมของชุมชนการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตรและการเรียนการสอน โดยการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมใน บริบทสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่ง ขั้นตอนกระบวนการนี้เนี่ยที่ที่บอกว่าภาวะผู้นำเชิงพหุวัฒนธรรมเนี่ย โดยที่ตัวกับผมเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริหารเนี่ยผมเป็นผู้บริหารที่นับถือศาสนาพุทธแต่ต้องมาอยู่ในสถานศึกษาที่มีนักเรียนแล้วก็มีครูมีชุมชนที่เป็นศาสนาอิสลามก็เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีศาสนาพุทธปนอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องทำความเข้าใจและก็ ทำความรู้จักกับบริบทสังคมที่อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยจะเห็นได้ว่าการจัดการศึกษาในสามจังหวัดเนี่ยจะต้องดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมครับต้องต้องให้เขาเข้าใจแล้วก็เห็นบทบาท รับรู้ในหน้าที่ของเขานะครับการพัฒนาครูอย่างที่บอกว่าพัฒนาครูเนี่ยจะต้องส่งเสริมครูที่เรามีครูไม่ตรงวิชาเอกเนี่ยให้ได้เข้ารับการอบรมแล้วก็การประชุมที่สามารถตรงกับวิชาเอกที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องหลักสูตรหลักสูตรก็ต้องปรับให้มันเข้ากับสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับอันนี้ก็คือขั้นขั้น process นะครับต่อมาก็คือขั้นของ outcome นะครับ outcome ตัวนี้เนี่ย ผมได้จับเอาตัวมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งจับมาแค่ด้านเดียวนะครับก็คือด้านผู้เรียนซึ่งในด้านผู้เรียนเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือผล สัมฤทธิ์ของผู้เรียนกับคุณคุณลักษณะอันพึงประสงค์ซึ่งเราให้คำจำกัดความโรงเรียนแห่งสันติสุขว่าเด็กเนี่ยจะต้องเป็นเด็กดีแล้วก็เป็นเด็กที่เก่งดังนั้นเนี่ยเราจึงดึงมาแค่สอง สองตัวนี้นะครับก็คือผลสัมฤทธิ์นั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ในแปดกลุ่มสาระแล้วก็วิชาเสริมทั่วๆไปนะครับของเด็กแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของคุณลักษณะ นั่นก็คือวินัยคุณธรรมที่ต้องเกิดขึ้นกับตัวเด็กซึ่งจะส่งผลให้เด็กเนี่ย จน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นแล้วก็ได้การได้รับการยอมรับในเรื่องของระเบียบวินัยจากบริเวณชุมชนแล้วก็โรงเรียนรอบข้างนะครับส่งผลให้เกิดรางวัลต่างๆที่เราได้รับนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อย่างรางวัลแรกก็คือรางวัล โอเบก Award ตัวนี้นะครับที่ได้ก็คือจากการไปนำเสนอที่จังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับระดับประเทศ ต่อมานะครับเป็นรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมนะครับอันนี้ได้เป็นระดับเหรียญเงินนะครับ ก็เป็นการนำนวัตกรรมตัวนี้ส่งเพื่อเข้าประกวดนะครับต่อมาก็คือรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ครับอันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและการปลูกฝังในเรื่องความพอเพียงให้กับเด็กนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นรางวัล คู่ขนานตาดีกานะครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับอย่างที่บอกโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสังคมพุทธธรรมเราต้องจัดการเรียนการสอนควบคู่กับโรงเรียนตาดีกา รางวัลตัวนี้เป็นรางวัลสำคัญที่ทำให้เกิดเป็นรางวัลโอเบกอวอร์ดนะครับถึงแม้จะเป็นรางวัลระดับเขตแต่ก็สามารถทำให้เกิดเป็นรางวัลระดับประเทศได้นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเป็นรางวัลของตัวผมเองนะครับ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขนะครับ รางวัลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในสถานศึกษาด้วยเช่นกัน เพราะเราเอากิจกรรมในสถานศึกษาต่างๆ ที่สอนในเรื่องของคุณธรรมให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยมาเขียนเป็นรางวัลนี้นะครับ ครับ และยังมีรางวัลอื่นๆ ที่ยังไม่ได้นำเสนอตรงนี้อีกหลายๆ รางวัลนะครับ ที่สำคัญก็คือรางวัลของเด็กนะครับ ที่โรงเรียนเนี่ยเด็กก็จะได้ไปแข่งขันในระดับชาติด้วยเช่นกันนะครับ ครับสำหรับการนำเสนอ best นะครับของกระผมนะครับนายจักริดเจริญพันธ์ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค